หนูอายุ สามสิบแปด ปี อยู่เมืองไทยมา สิบหก ปี ตอนนี้มีผู้หญิงอัปปีจะมาแย่งผัวหนู อ่าสวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี อาร์เซ็นฟาร์มทุกท่านนะครับ ช่วงศิลานีตอบปัญหาชีวิต มีผู้หญิงท่านหนึ่งครับ โทรมาจากจังหวัด เออ เมืองใหญ่แหละ ไม่พูดดีกว่า ไม่เอ่ยดีกว่า คุยตอนแรกผมก็งงอยู่ เออ ว่าแล้วพูดไทยไม่ชัดนะครับ เขามาจากกัมพูชาครับ มาอยู่เมืองไทยนานแล้วครับ ก็มาทำงานในไซต์ก่อสร้างนี่แหละ ทั่วไปธรรมดาแรกๆก็รักกันดี เพื่อนๆคิดดูนะครับ มาอยู่เมืองไทยตั้ง สิบหก ปี พูดไทยได้ชัดแล้ว ผมแทบจะจับไม่ได้ <laughs> แต่แต่ตอนนี้นะครับ มีปัญหานั่นก็คือ ผู้หญิงในไซต์ก่อสร้างด้วยกัน ถามว่าผู้หญิงคนนี้ทำงานไหม ก็คือก็ทำก็เห็นกัน ก็ไปทำงานด้วยกันนี่แหละครับ เมื่อก่อนอีผู้หญิงคนนั้นนะครับ ผู้หญิงคนนั้น อ่า มีผัว มีลูก ตอนนี้ลูกอายุสามขวบ ผัวแต่ผัวของเขาไปทำงานเมืองนอกนะครับ เขาก็เลยมาทำงานก่อสร้างก็ได้มาเจอกันเนี่ย ก็เกิดปัญหาขึ้นนี่แหละครับ หนูอายุ สามสิบแปด ปี ผู้หญิงคนนั้นอายุมันเด็กครับ อายุ ยี่สิบแปด ปี แล้วตอนนี้ผัวไปรักมันหลงมันนะครับ แล้วถามว่าตอนนี้ยังมีความสัมพันธ์กันอยู่ไหม ก็คือ มันยังจับได้เรื่อยๆ คือมันยังมีอาการผิดปกติเรื่อยๆ เพราะว่าตอนนี้แยกไซต์งานกันแล้ว คือผู้หญิงคนนี้พาผัวแยกมาอีกไซต์งานหนึ่งนะครับ มาอีกไซต์งานหนึ่ง แต่ว่ามันก็ยังแอบติดต่อกันอยู่นะครับ ผู้ชายก็หน้าหีครับ ผู้หญิงก็อับปี เฮียจัดนะครับ ความสัมพันธ์เหมือนสัตว์ ผู้ชายก็มีเมีย เอาไม่เลือก ผู้หญิงก็มีผัว ผัวอยู่เมืองนอกนะครับ คือผู้หญิงแบบนี้ <laughs> แอบแดกผัวชาวบ้านเนี่ย เขาเรียกผู้หญิงร่านครับ เขาไม่ได้เรียกผู้หญิงสวยนะครับ อย่าคิดว่าตัวเองสวยนะ อย่าคิดว่าตัวเองสวย ตัวเองแซ่บกว่าเมียเขานะ ที่จริงคุณไม่ได้สวย คุณแค่แรด คุณแค่ร่านนะครับ มาคิดจะแย่งผัวเขาเนี่ย มันบอกว่า อ่า มันบอกหนูว่า มันจะเอาชนะหนูทุกอย่าง ก็คือเคยได้เจอกัน เคยได้ทะเลาะกัน เคยได้นี่แหละ ทะเลาะกัน เห็นกันตัวเป็นๆนะครับ เพราะว่าบางเคสบางรายนี่ ไม่รู้เลยว่าผัวไปติดกับผู้หญิงคนไหน แต่อันเนี้ยเห็นเลย เห็นเพราะว่ามันทำงานที่เดียวกันนะครับ เขาบอกว่านะครับ ผู้ชายทั้งหมดเนี่ย ได้มันเกือบหมดแล้ว ไม่คิดเลยว่าผัวตัวเองก็จะไปเอากับเขาด้วย เอาไม่พอ แถมไปติดมันด้วย ตอนนี้ผู้ชายคนอื่นเขาก็เลิกกันหมดแล้ว คือผู้ชายไม่รู้จักพอไม่ฉลาดไงครับ คือได้แล้วไม่เลิก ที่จริงได้แล้วก็เลิกไปสิ คนอื่นเขาก็ได้กันหมดนะ <laughs> ผัวกัมพูชาด้วยกันนะครับ แต่ผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงคนไทยนะ ผู้หญิงคนไทย แบบว่ามีผัวอยู่คารูนะครับ ยังแอบเป็นชู้กับผัวชาวบ้าน กลัวหีไม่ได้ใช้งานหรือกลัวรูไม่บานเท่าจานดาวเทียมกันแน่นะครับ ผู้หญิงชั่วๆมักจะมั่วกับผู้ชายที่มีลูกมีเมีย ส่วนผู้ชายเหี้ยๆต่อให้มีลูกมีเมียมันก็ไม่รู้จักพอฉะนั้นคนแรกที่ต้องโทษเลยนะ คนแรกที่ต้องโกรธที่ต้อง เอาเรื่องเอาความนั่นเลย ก็คือผัวของคุณ เพราะว่าไม่มีหมาตัวไหนคาบแฟนคุณไปแดกได้ ถ้าแฟนคุณไม่ทำตัวเป็นอาหารหมาก่อนอื่นต้องจัดการแฟนคุณก่อนต้องจัดการไอ้ผัวตัวดีของคุณก่อนนะครับ เข้าใจไหมครับ ตอนนี้ก็คือโกรธเมียน้อยแค่แค้นแค้นมากๆนะครับเพราะว่า มันมาเยาะเย้ยใส่ด้วยไง <laughs> เยาะเย้ยใส่ด้วยก็บอกว่าจะจะเอาชนะมึงทุกอย่าง คือคนเราเมื่อโกรธกันแล้วเป็นอย่างเงี้ยเมียหลวงเขาก็ช้ำช้ำนะครับเพราะว่า เขากลัวจะสู้ไม่ได้ <laughs> อายุสามสิบแปดปีแล้ว สู้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับปล่อยเฮี้ยมันไปนะครับถ้ามันจะไปจริงๆนะครับอย่ารักคนไม่เคยพออย่ารอคนที่ไม่มีหัวใจอย่ารั้งถ้าเขาจะไปแล้วก็อย่าร้องไห้ให้กับคนที่ไม่เห็นคุณค่าของเราถ้ามันชอบแบบนั้นก็ปล่อยมันไปนะครับ คุณอายุสามสิบแปดยังไม่แก่นะครับ ยังได้อยู่อยู่เมืองไทยมานานมีช่องทางแล้วล่ะไม่ต้องกลัวอดตายนะครับวันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ เพื่อนๆนะครับสามารถโทรมาหาผมได้ท่านละสิบนาทีนะครับผม โทรมาได้ทุกอย่างยกเว้นเรื่องเงิน <laughs> วันนี้จากใจอาเซ็นฟาร์มสวัสดีครับ